สวัสดีครับ อยู่กับผมเซลล์ศักรินทร์กันอีกแล้วนะครับผม ก็ที่อยู่ข้างหน้าท่านผู้ชมนี้เป็นรุ่น Cab 4 SDA นะครับผมเป็น 4 ประตูตัวเตี้ยครับ ก็ได้ใส่แม็กเข้ามาเป็นแม็ก TE 37ครับ เป็นก้านยก แล้วก็เป็นยางของ DEESTONE ครับผมเป็นตัวหนังสือสีขาวครับ แล้วก็ของแต่งตัวล้อแม็กก็จะเป็นคุมโทนสีแดงครับ ก็ตัวนี้ผมตั้งดาวไว้อยู่ที่ 59,000 บาทครับผม ก็ 59,000 บาทจะส่งอยู่ที่ 7 ปี 84 งวด งวดละประมาณ 11,000 กว่าบาทครับผม ก็สเปค SDA คร่าวๆผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็ ไฟ ด้านไฟข้างหน้าจะเป็นไฟแบบว่าหลอดธรรมดาไฮโดรเจนธรรมดาครับผม และส่วนของไฟตัดหมอก ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ครับ แต่ในชุดแคมเปญโปร 59,000 ของผม จะมีไฟตัดหมอกแถมเข้าไปให้ครับผม ก็ใส่เข้าไปให้แล้วเรียบร้อย เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ไปเลยครับ ก็ไฟหน้าจะเป็นฮาโลเจนปกติ ไฟสองหน้า โอเค เดี๋ยวไปดูทางด้านข้างตัวรถกันดีกว่าครับ โอเคครับ ก็มาถึงที่ด้านข้างตัวรถครับ ก็ คันนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรมาก ก็จะมีแค่ล้อแม็กครับผม ล้อแม็กเป็น TE 37สีดำเงาครับ แล้วก็ของแต่งเป็นสีแดงครับ คุมโทนสีแดง พร้อมรัดยาง DEESTONE ครับ ขนาดยาง 255/50 ครับ R18 ขอบ 18 ครับ โอเค ก็เบ้ามือจับของตัว SDA ก็จะเป็นเบ้ามือจับเป็นสีดำด้านอยู่ครับ ก็ถ้าเป็นรุ่นพวก LDA ขึ้นไปจะเป็นเบ้ามือจับเป็นแบบโครเมียมครับ จะเงาๆแบบโครเมียม แต่ชุดโปรของผมจะมี ล้อแม็กครับผมแล้วก็จะมีท่อเข้ามาให้เป็นท่อซิ่งครับเสียงลั่นๆกันเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูทางด้านข้างหลังรถดีกว่าว่า จะเป็นกันยังไงครับผมก็คันนี้จะดูดิบๆหน่อยนะครับแต่ว่าสายซิ่งสายแต่งไม่ต้องกลัวครับคันนี้ประหยัดงบ เอางบไปลงกับของแต่งคุ้มแน่นอนครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ โอเคครับก็มาถึงที่ด้านหลังรถนะครับผม ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากตัวกันชนท้ายของรุ่น SDA ก็จะไม่มีกันชนท้ายมาให้ครับจะเป็นแบบดิบๆเลย แล้วก็พวกตัวหนังสือโลโก้ก็จะเป็นแบบสติกเกอร์ครับไม่ใช่แบบโครเมียม ก็เป็นรุ่น LDA ขึ้นไปนะครับถึงพวกโลโก้ตัวหนังสือจะเป็นแบบโครเมียมเดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่าครับว่า SDA เพิ่มอะไรเข้ามา ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ ตรงเบ้ามือจับเปิดท้ายSDA ตัวนี้มีกล้องมองถอยหลังมาให้แล้วครับจากโรงงานเดิมๆเลย แล้วก็รูทางด้านขวาอันนี้เขาเอาไว้รองรับสำหรับ ล็อกฝาท้ายครับก็เวลาติดตั้งตัว SDA เป็นกุญแจแบบว่าไขธรรมดาครับก็เวลาล็อกฝาท้ายเราอาจจะมาไขด้านหลังได้หรือว่าจะไขทางฝั่งคนขับเลยก็ได้ก็จะเปิดทุกประตูเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกับเจ้าตัว Cab 4 SDA สีขาวไซบีเรียนกันดีกว่าครับไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับก็มาอยู่ภายในตัวรถแล้วครับผมก็พวงมาลัยของตัว Cab 4 SDA จะเป็นพวงมาลัยแบบมันมี multifunction แล้วครับก็คือแผงปุ่ม ควบคุมระบบวิทยุเครื่องเสียงครับก็ basicทั่วไปครับก็ เล่นเพลงก่อนหน้าเล่นเพลงถัดไปเพิ่มเสียงลดเสียงครับแล้วก็เปลี่ยนโหมดปิดเสียงครับผม ปุ่มด้านกลาง แล้วก็จะมีปุ่มรับสายครับแล้วก็มีปุ่มวางสายตรงกลางนี้จะเป็นปุ่มสั่งงานด้วยเสียงครับของ ระบบ iOS เขาก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ สั่งให้โทรหาใครก็ได้ แต่ว่าเราต้องเมมชื่อก่อนนะครับว่าสมมุติตั้งชื่อว่านาย A ก็ โทรหา A มันก็จะโทรให้เรานะครับก็หน้าจอเรือนไมล์จะเป็นหน้าจอแบบธรรมดาครับผมไม่ใช่ MID ก็เวลาควบคุมจะมีก้านอยู่ตรงนี้ครับกดได้ ผมใช้มือขวาดีกว่าก็ได้เห็นจอมันจะมีก้านอยู่ตรงนิ้วโป้งของผมครับเนี่ย สามารถปรับได้ครับ ตั้งค่าวันและเวลาได้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะทำ คลิปสอนตั้งค่าเวลา หน้าจอเรือนไมล์แบบ ธรรมดาแล้วกันเดี๋ยว รอรับชมในช่องสาระสักกลินได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอน ก็แค่นี้ก็บอกพอละเอียดอยู่นะครับ น้ำมันอุณหภูมิ ความเร็ว แล้วก็รอบเครื่องยนต์ครับสูงสุด redline อยู่ที่ 5,000 ถึง 6,000 รอบเลยครับ ก็ trip A trip B สามารถตั้งได้เหมือนกัน อันนี้เป็นเลขไมล์รวมครับ 7 กิโล แล้วก็อันนี้เป็นทริปครับ ก็ 7.8 ครับ มีทั้งทริป A แล้วก็ทริป B แล้วก็ความประหยัดน้ำมันค่าเฉลี่ยของการกินน้ำมันรถคันนี้นะครับผม ถัดมาครับ เป็นส่วนของหน้าจอวิทยุครับ เป็นระบบสัมผัส 7 นิ้วแล้ว ปกติตัว Cab 4 SDA จะเป็นระบบเครื่องเสียงแบบว่า 2 ดินครับ เป็นเสียบแผ่น CD ธรรมดา ไม่ใช่ระบบแผ่น ไม่ใช่ระบบหน้าจอ 7 นิ้วครับ ก็อันนี้รองรับเหมือนเดิมครับ ทั้งรองรับ Android CarPlay แล้วก็ Apple CarPlay ครับ ก็มีคลิปสอนวิธีต่อเชื่อมต่อบลูทูธในระบบ iOS อยู่ในช่องสาระสักกลิน เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ข้างบนนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็ basic ก็วิทยุได้ครับ ต่อบลูทูธได้ปกติ ระบบแอร์จะเป็นระบบแอร์แบบมือหมุนธรรมดาครับ ปรับอุณหภูมิขวาสุด ปิดคอมเพรสเซอร์แอร์ ปรับความแรงของพัดลม ผมปรับไว้กลางๆดีกว่า พอดีหนาวแล้ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบทิศทางแอร์ออกครับ ก็ ค่าอยู่อย่างนี้แสดงว่าแอร์จะออกแค่ด้านหน้าอย่างเดียวครับ แต่ค่าเลื่อนลงมาข้างล่างข้างตรงกลางนี้แอร์จะออกทางเท้าด้วยครับ แล้วก็อันสุดท้ายสุดแอร์จะออกทางเท้าล้วนครับ ก็คือข้างบนไม่ออกจะออกแต่ตรงเท้า ไว้เวลา คนขับรถเหงื่อออกเท้านะครับ ก็สามารถใช้ตัว ฟังก์ชันตัวเนี้ย เป่าบริเวณเท้าได้เพื่อให้เท้าเรา เหยียบคันเร่งถนัด เหยียบคลัตช์ถนัดครับผมก็แต่ basic ให้มันออกข้างหน้าอย่างเดียวดีกว่าครับ ก็ให้อากาศห้องโดยสารมันเย็น ถัดลงมาครับ ก็จะเป็นระบบเกียร์ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ครับ ก็ สามารถเล่นเป็นเกียร์อิเล็กทรอนิกส์แบบ manual ได้ครับ ก็เราดึงเข้าหาตัวนี้ ผลักเข้าหาตัวครับ เพิ่มเกียร์อย่างนี้ได้เลย เพิ่มได้เลย เดี๋ยวผมลองให้ดูที่หน้าจอแล้วกัน เพื่อนๆเห็นเลขหนึ่งผู้ชมทางบ้านเห็นเลขหนึ่งไหมครับ เดี๋ยวนี้ผมเพิ่มเกียร์นะครับ มันสามารถเล่นเป็นเกียร์แบบ manual ได้ครับ เพื่อให้เราขับสนุกมากกว่าเดิม สามารถเล่นรอบได้ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตโยกคันเกียร์ไปที่เกียร์ P แล้วกัน เพื่อความปลอดภัยนะครับผม โอเค ต่อมาจะเป็นเบรกมือครับ เบรกมือก็เป็นเบรกมือแบบธรรมดา แล้วก็ผมลืมอธิบายไปอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวระบบระบายอากาศครับ จะมีอยู่2แบบครับ ระบบระบายอากาศแบบว่าหมุนเวียนแค่ภายในรถก็คือฝั่งซ้ายครับ ส่วนเลื่อนมาทางขวาจะให้อากาศข้างนอกเข้ามาถ่ายเทในรถได้ครับ ถ้าขับในกรุงเทพควันเยอะควันรถเยอะผมแนะนำ เลื่อนไปด้านซ้ายดีกว่าครับ ให้อากาศมันถ่ายเทแค่ข้างในหมุนเวียนอยู่ข้างใน เวลาเราไปเที่ยวภาคเหนือหรือว่าที่อากาศดีๆอยาก สูดไอกลิ่นธรรมชาติก็สามารถเลื่อนมาฝั่งนี้ได้เพื่อที่จะเอาอากาศไอกลิ่นธรรมชาติสีเขียวเข้ามาในตัวรถได้ครับ ก็หลักๆอันนี้ไว้ใช้งานภาคเหนือก็โอเคครับ อากาศดีๆ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมชม ความกว้างของห้องโดยสารของ 4 ประตูเตี้ย SDA คือตัวเริ่มต้นนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ โอเค ก็มาถึงที่ความกว้างของห้องโดยสารแล้วครับผม ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟแล้วกันมันมืด อึ๊บ เรียบร้อยครับ โอเค ก็นี่คือความกว้างของห้องโดยสารแล้วครับ ก็ นั่งได้มากสุดถึง 5 คนกันเลยทีเดียวเชียวครับ แบบไม่อึดอัดด้วยครับ นั่งสบายมาก ไอตัวพลาสติกนี้ ผมยังไม่ได้ดึงออกให้ลูกค้านะครับ เพราะว่ากันเป็นรอยครับผม เดี๋ยวเบาะจะเกิดปัญหามาเดี๋ยวทางลูกค้าจะ ซีเรียสครับผม ก็ผมบริการดีใส่ใจทุกรายละเอียดครับ ออกรถกับผม ผมดูแลเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยครับ โอเคก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ Cab 4 SDA ก็จะเป็นแบบออปชั่นมันจะดิบๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสรุป ข้อมูลดีกว่าว่า ต้องใช้งบทั้งหมดเท่าไหร่ในการออก Cab 4 SDA พร้อมแต่ง แบบจัดเต็มแต่งซิ่งนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ รับฟังกันได้เลย ไปชมกันครับ โอเคครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับผมกับเจ้าตัว Cab 4 SDA นะครับผมก็คันนี้จะดิบๆนะครับออปชั่น ก็แต่ผมว่าโดนใจสายซิ่งแน่นอนครับ ถ้าไม่เน้นออปชั่น ก็ราคางบมันจะถูกครับ ราคารถซื้อสดอยู่ที่ 716,000 บาทครับผม ในสีขาวไซบีเรียนครับ แต่ค่าสีเทาแลมโบหรือสีเงินจะแพงกว่าสีขาวอยู่ที่ 7,000 บาทครับผม แต่ว่า ผมจัดโปรดาวอยู่ที่ 59,000 บาทครับ เอาไปเลยล้อแม็กขอบ 18 พร้อมท่อแล้วครับผม ก็คุ้มแน่นอนครับ ออกไปขับหล่อๆได้เลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนแม็กเองครับ โอเค ก็คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ 84 งวด 7 ปีครับ อยู่ที่ประมาณ 11,000 กว่าบาทครับ ไม่เกิน 12,000 ครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลช่องทางการติดต่อทุกช่องทางผมไว้ใต้คลิปนี้ครับผม ก็สนใจรถใหม่ป้ายแดงนึกถึงเซลล์ศักรินด้วยนะครับ วันนี้เซลล์ศักรินขอลากันไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่